เป็นประเด็นต่อเนื่องที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาให้สัมภาษณ์ความจริงเขามีรายการทางบลูสกาย ก็เลยทำให้คุณอภิสิทธิ์นั้นได้พูดทุกวันแล้วก็หนังสือพิมพ์หรือสื่อต่างๆก็นำมาขยายเป็นประเด็น คุณอภิสิทธิ์บอกว่าการสกายช่วงสงกรานต์ของพันตำรวจโททักษิณนั้นเป็นหลักฐานที่ชัดว่า พันตำรวจโททักษิณนั้นยังอยากจะทำเรื่องนิรโทษกรรม พันตำรวจโททักษิณนั้นยังอยากจะได้เงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านคืน พรรคเพื่อไทยขอเรียนยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เรื่องพรบนิรโทษกรรมขณะนี้มันจบแล้วครับและจนถึงขณะนี้วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายเรื่องนิรโทษกรรมแต่อย่างใด วันนี้พรรคเพื่อไทย ขอให้มีการเลือกตั้งปลดล็อกความขัดแย้งในประเทศ แล้วถ้าไปถอดรหัสจากการสกายของนายกทักษิณนั้น ไม่มีตอนหนึ่งตอนใด บางช่วงบางตอนใดๆเลยนะครับที่อธิบายว่าจะขอนิรโทษกรรม ไม่มีช่วงไหนเลยที่พูดเรื่องการขอเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านคืน ตั้งข้อสังเกตว่าพรรคประชาธิปัตย์ทุกครั้งที่เห็นพันตำรวจโททักษิณพูดนั้น ทำตัวเหมือนฝูงฉลาม ที่ได้กลิ่นเลือด แล้วกระโจนเข้าใส่ พันตำรวจโททักษิณนั้นไม่ใช่ต้นตอของปัญหาครับแต่คือเหยื่อของกระบวนการเหล่านี้ น่าเสียดายที่คุณอภิสิทธิ์นั้น เป็นคนสองสัญชาติแหละครับถือสัญชาติไทยด้วยสัญชาติอังกฤษด้วย แล้วก็ไปร่ำเรียนในสถาบันการศึกษาที่ปลูกฝังเป็นเมืองต้นแบบของประชาธิปไตยของโลกและของไทย แต่คุณอภิสิทธิ์นั้นพอมาเป็นนักการเมืองเป็นหัวหน้าพรรค เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตอนเป็นนายกก็เป็นนายกส้มหล่นเป็นรัฐบาลที่ตั้งในค่ายทหาร ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีจิตวิญญาณของประชาธิปไตย ดังนั้นครับ ขอเรียกร้องให้คุณอภิสิทธิ์นั้นเอาสัญชาติ ไปคืนอังกฤษนะครับแล้วก็เอาปริญญาบัตร ที่ได้รับจากออกฟอร์ดนั้นไปคืนเพราะว่าจิตวิญญาณแห่งความเป็นประชาธิปไตยนั้นไม่ปรากฏอยู่ในเค้าโครงความคิดของคุณอภิสิทธิ์นะครับขณะนี้ก็มาเข้าคิวต่อแถวรอจะเป็นนายกมาตราเจ็ดกับเขาด้วย ก็ถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจจิตวิญญาณประชาธิปไตย ก็ขอให้คืนสัญชาติแล้วก็คืนปริญญาบัตร ให้กับประเทศอังกฤษแล้วก็ให้กับออกฟอร์ดด้วยนะครับ